สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คนบ้านดอยจะมา ทำ สอนเพื่อนๆทำ ล็อกสองชั้นนะครับเนาะไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆทำในมือถือเนาะต้องลบแอป YouTube Studio ออกก่อนนะครับถึงจะเข้าหลังบ้านเพื่อที่จะไปทำล็อกสองชั้นได้นะครับผม เพื่อนๆที่ลบแอป YouTube Studio ออกแล้วให้เข้าไปใน Google Chrome นะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับนะผมเคยเข้าไปแล้วก็จะขึ้นเลยนะครับเนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาใน YouTube Studio แล้วจะขึ้นหน้านี้ก็กดเข้าไปตัวแรกเลยนะครับ เว็บไซต์ตัวแรกเลย YouTube Studio นะครับ เน็ตช้านิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วเพื่อนๆจะเห็น ขยายนิดหนึ่งนะครับตัวเล็กมาก นะครับ เพื่อนๆจะเห็นตัว เอส นี่ใช่ไหมครับ คำว่าสร้างรายได้สร้างรายได้นี่นะครับเนาะ กดเข้าไปตัวนี้นะครับ นะครับการสร้างรายได้นะครับแล้วก็เราก็จะมาดูใต้ต้นไม้เนาะ ใต้ต้นไม้จะขึ้นว่าจะขึ้นว่าที่อยู่ใต้คำว่าติดตามนี่นะครับเนาะ แล้วก็ตรงจะเขียนว่า ยืนยันแบบสองชั้นนะครับ ตอนแล้วก็เราก็กดเข้าไปเลยคำว่าเปิดเปิดเลยนี่นะครับนะ ขยายนิดนึง นะครับเปิดเลยเนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินนะครับก็เปิดเลยครับปึ๊บปึ๊บ พอกดเข้าไปแล้ว นะครับ นะเขาก็จะถามเรา นะครับ เขาก็จะถามเราว่า ระบบจะเปลี่ยนเส้นทางไปยังความปลอดภัยของ Google เพื่อเปิดการยืนยันแบบสองขั้นตอน นะครับแล้วก็อ่านเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการนะครับสีน้ำเงินขวามือนี่นะครับผม นี่นะครับ ดำเนินการต่อนะครับ นะครับผม ทีนี้เขาจะให้เราป้อนรหัสผ่าน นะครับ ป้อนรหัสผ่านอีเมลของเรานะครับผมที่เราที่เราใช้เมลสมัครนะครับเนาะ เราจะ ใช้เมลอะไร แล้วก็ป้อนรหัสผ่านในเมลนั้นนะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับบางเพื่อนบางท่านที่มีเมลหลายตัวนะครับ ก็ให้กดเข้าไปตรงที่ Gmail นะครับผมเพื่อจะเลือก Gmail ที่เราที่เราจะ ที่เราจะเปิดสองชั้นนะครับ ผมก็จะเลือก Gmail ที่ผมเปิดไว้นะครับ นะครับ ปั๊บกดเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วจะมีแสดงรหัสผ่านนะครับ เราจะใช้รหัสรหัสผ่านตัวไหนก็คือรหัสผ่าน อีเมลของเราที่เรา เคยทำไว้นะครับเนาะถ้าถ้าเราไม่แสดงรหัสผ่านเขาก็จะไม่ให้เราผ่านไปได้นะครับผม เมื่อเราใส่รหัสผ่านในเมื่อขั้นตอนที่แล้วนะครับในอีเมลที่ ที่เรายืนยันแล้วครับเขาก็จะเรากด ไปนะครับมันก็จะมาขึ้นหน้านี้แล้วก็จะให้ถามว่าบันทึกไว้ในโทรศัพท์ไหม ถ้าบันทึกในในโทรศัพท์ก็เขาก็จะให้ให้เราบันทึกเนาะเราจะบันทึกรหัสผ่านไว้ในบัญชี Google เพื่อให้คุณใช้อุปกรณ์ได้ครั้งต่อไปโดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านอีกนะครับ เราก็บันทึกครับผมปึ๊บ นะครับแล้วเขาจะถามว่า มัน คุณใช้อุปกรณ์ตัวไหนในการไอ้นี่ นะครับ เราก็กดต่อไปเลยนะครับผมแล้วเขาจะส่งไอ้นี่มาให้ ส่งหน้าที่เป็นเบอร์โทรศัพท์มาให้นะครับเบอร์โทรศัพท์คือเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะให้เขาส่ง รหัส หกตัวมาให้นะครับเราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปเลยนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็กดไปนะครับกดไปเลย นะครับหรือกดส่งก็ได้ครับเขาก็จะถามว่าให้เราส่งข้อความทางข้อความใช่ไหมเราก็กดส่งทางข้อความนะครับเดี๋ยวเขาก็จะส่งรหัสมาให้ นะครับ ในเมื่อเราได้รหัสมาแล้วเราก็กรอกเลยนะครับป้อนรหัสนะครับ หกตัว เราใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปเลยนะครับ ครับผม พอเสร็จแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งก็เป็นการขั้นตอนยืนยันนะครับครับ เป็นการขั้นตอนยืนยันการเปิดยืนยันแบบสองขั้นสองชั้นตอนตอนตอนไหมเขาจะถามว่าเราเปิดการยืนยันไหมเราก็เปิดกดเปิดเลยนะครับ นะครับ แค่นี้แหละครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆไม่ยากครับผม เนี่ย ครับผมแล้วก็จะเด้ง แล้วก็จะเด้งไปที่หน้า หน้าสตูดิโอของเรานะครับเนาะ อ่าก็จะขึ้นว่า อ่าเปิดใช้งานอยู่คือเป็นอันเสร็จพิธี เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับไม่ยุ่งยากครับง่ายๆครับเพื่อนๆ อ่าสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็น ให้ความรู้ให้ความกระจ่างกับเพื่อนๆได้หลายคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ คนบ้านดอย channel นะครับ สวัสดีครับ